สวัสดีครับพบพ้อกันตอนเที่ยงอีกนะครับ ปรีชาจะมาพูด อีกเรื่องหนึ่งนะครับ การที่เราจะดู ว่าไก่เราสมบูรณ์แข็งแรงไหม ดูได้อีกอย่างหนึ่งก็คือมูลไก่นะครับ ดูได้อีกอย่างหนึ่งคือมูลไก่ มูลไก่นี่เราเข้ามาเนี่ยเราเข้ามาตอนเปิดไฟใหม่ๆนะครับเปิดไฟปั๊บเราเข้ามาเลยนะครับ อย่าปล่อยเวลานานนะครับ เพราะว่าเราจะบ่เห็นนะครับ เรามาเดินดูว่า มูลไก่ของเฮามันเป็นก้อนดีบอ ถ่ายมูลออกมาแล้วเป็นก้อน เป็นก้อนดีไหมเป็น เดี๋ยวปรีชาจะพาไปเบิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ นี่ครับมูลเพิ่นจะตั้งก้อนนะครับ จะเป็นก้อน มูลไก่จะเป็นก้อนอย่างนี้นะครับ เป็นแบบเป็นก้อนนะครับ ต่อ ถ้ามูลไก่เป็นก้อนนี่ เป็นก้อนนี่ถือว่าไก่เราสมบูรณ์ดีนะครับ สมบูรณ์ดี การขับถ่ายดีการกินอาหารเราจะ ช่วยในการย่อยอาหารแล้วก็ช่วยในการเจริญเติบโตดีนะครับ ถ้าไก่ ถ่ายมูลออกมาเป็นก้อนแล้วจะ สามารถแลกเนื้อได้ดีแล้วก็การเจริญเติบโตดีเลยนะครับ นี่เป็นการ แบบจะได้การ เรียนรู้การสังเกตของของคนเลี้ยงไก่อีกอย่างหนึ่งนะครับ โมแมนเข้ามาในฟาร์มแล้วก็ ดูไก่เฉยๆนะครับ ต้อง ดูมูลไก่ไปด้วยนะครับ บางคนอาจจะดูที่ตัวไก่นะครับ ดูที่ตัวไก่ แต่ปกติดูที่ตัวไก่น้ำแล้วก็ดูที่มูลไก่ด้วย จะเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับ บวกกันนะครับ จะเป็นอะไรที่ดีเลย ไก่ตัวไหนไม่สมบูรณ์ ยังไงก็ถ่ายออกมาไม่เป็นก้อนนะครับ ถ้าตัวไหนสมบูรณ์ถ่ายออกมาจะตั้งก้อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเคล็ดลับเคล็ดลับหนึ่งที่ปรีชา เอามาใช้แล้ว ถือว่าโอเคนะครับ สังเกตง่ายดีครับ ขอบคุณครับ